Mission
เงียน
start
เงียนยิงเชียง กูตายแต่มึง ฮีเอ๋ยฮีอมควยตุยฮีเป่าคุยก็ควยเป่าแก
เฮ้ยไม่ได้ใจเย็นใจเย็น
ฮีบอกว่ามันดีแท้ฮีเป่าแกฮีอมควยตุย
เนี่ยเห็นไหมครับคนดังเนี่ยครับเคยเห็นไหมครับ
โอ้ละไม่ฮีชอบลี เมื่อก่อนนี่ดีละบาท เดี๋ยวนี้ละมันแพงไร้กาด
เนี่ยครับ เอ้ยเยสตัวจริงเจ๋งจริงครับโอ้โห
สิ้นปีแล้วเข้ามาเล่นสักหน่อย โอ้ยยิงว่าวทุกนัดเลยครับ ผมนี่เห็นมาสคอตเป็นสเกลแต่เล่นสเกลห่วยมากนะฮะ เห็นเย่นะครับ ไหนๆละสิ้นปีก็ขอบคุณทุกคนที่ติดตามกันมาด้วยนะครับ ก็ก็ไม่รู้จะขอบคุณยังไงอะถ้าไม่มีพวกคุณผมก็ไม่ทำคลิปต่อนะครับ นะ อะไรเงี้ย นะครับ <laughs> เอาอีกแล้ว แอล เอ็ม จี What the อ่าโอ้ยผมแม่งโซดาป๊อปเปอร์ใหม่มัน โอ้อยู่ดีก็โผล่หัวมาอะไรของมันเนี่ย อืมไม่ค่อยถนัดกับโซดาป๊อปเปอร์ใหม่อะนะ แต่มันแต่มัน คล่องตัวดีนะ กระโดดอะไรเงี้ย มันมันหลบหลีกอะไรอย่างงี้ได้เร็วดี ก็ขอบคุณนะ คนที่มาเม้นเม้นแรกฮะให้ผมรู้ว่ายังมีคนดูผมอยู่ครับโอ้ซึ้งใจจริงๆ แต่ช่วยเม้นอะไรที่มันมีอ่าให้ผมดีใจกว่าเม้นแรกได้ไหมครับ นะ นะครับ อะไรอย่างเงี้ย เอาชิบหายละ โซดาป๊อปเปอร์หมด
เออ
มันเป็นชีวอาที่ Surprise motherfucker เอาให้ละ อ้วตาย <laughs> พูดอะไรของเขาครับเนี่ย ทำแม่นทำแม่นไว้หมดเนี่ย เนี่ยกูว่าละ
สายลำโพงผมหลุดเลย ไอ้เหี้ยยังจะเปิดอีกแล้ว
<laughs> โอ้ยกูนี่ความแม่นหายไปไหนหมดวะ
เออที่นี่เขามีคนดันอยู่นะครับอย่าพูดมาที่นี่เขามีคนดันอยู่
ความความบันเทิง โคตรบันเทิงเลย
บันเทิงดีออก
อย่าพูดมากครับ
เที่ยวบันเทิง
เออ ที่นี่เขามีคนดันอยู่จริงนะเนี่ย
ดีออก
หลอดแอดดี้ไปแล้ว
ใจเย็นครับใจ
นั่น
เนี่ย ถ้าถ้ายังไม่เลิกนะ ตาย
ไม่เล่นนะจะเป็นอ่อนนะ
โอ้ไม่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 
เข้าใจไหม
คำคำ
โอ้ที โอ้เอ็มเพลเลอร์ ระบบยศสูงเหลือเกินเซิร์ฟนี้
คือ stream แป๊บ กำโอ้กำลังฟังมันเพลิน
เออสปาย
ขำว่ะ โอ้ยโอ้ย spy จะมาตุยหลังตุยแล้ว ใครเรียกวะ แน่ สิ้นปีแล้วก็ Happy New Year นะครับ ก็ไม่รู้ว่าจะเล่นอะไรให้ดูนะครับ ที เอฟ นี่มัน นะครับเป็นอย่างนี้แหละ นะ นะครับผม มัน ที เอฟ มันเป็นอะไรที่แบบว่า อ่ะ เราต้องรีบฮิวเขาให้เร็วที่สุดนะเท่าที่จะทำได้ ผมเล่นจนเอียนแล้วครับจริงๆนะนี่เห็นว่าสิ้นปีเลยมาเล่นให้ดูอีกรอบหนึ่ง คือเอียนเอียนหมายความว่ายังไงครับคือแบบ เล่นเล่นจนไม่รู้ว่าจะเข้ามาทำไมแล้วครับก็เข้ามาไม่มีแค่รีวิวอะครับ นอกจากจะมีโหมดใหม่มาอะไรเงี้ยคือมัน ต้องไปหาอะไรเล่นแก้เซ็ง นะครับ อ่านะครับก็ เราเล่นกันจนเป็นชั่วโมงเลยแล้วกันนะครับคือ ดูเอามันไม่คงจะไม่สนุกแล้วแหละนะ คงดูเอาเฉยๆนะครับเพราะหาอะไรมาลงสิ้นปีคือมันไม่มีอะไรลงเห็นไหมผมได้ลงคลิปมาหลายวันแล้วนะครับ นะโอ้โหคือไม่ได้เล่น ที เอฟ นานมากแล้วดูความแม่นของผมครับคือความแม่นผมนี่หายไปกับตาเลยครับคือคลิปนั้นเนี่ยโหไม่คนละอย่างกันเลยครับเหมือนเอาเอาตัวเอ่อเรียกไงเดี๋ยวเอาเอาใครมาเล่นก็ไม่รู้ครับ โอ้เนี่ยเนี่ยเดี๋ยวก็ตายแล้วเชื่อดิ นะ เอ้า มันง่ายไปป่ะ ไม่มี ไม่มีใครมากันเลย ยิงไม่โดนอีกแล้วกู ตาย โอ้ย เอา ไปยิงทำไมเนี่ยทำไมมีปืน มีปืนให้เก็บอยู่ มีกระสุน น่ะ เก็บปืนแล้วได้กระสุน ได้เก็บลูกกระสุนได้ ได้ลูกธนูครับ สุดยอดครับ แหม เดี๋ยวนะ เอาไงดีวะ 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 โอเค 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 auto balance ก็โอเค auto balance
แม่
อืม ป่ะ ลุย Gentleman โอเค โอเค เออ ใครติดตามตั้งแต่สมัย Tick Gamer Review เหนือเกมเมอร์ เอ พี Gamer มีใครบ้างไหมครับ คือสมัยนั้นผมนี่แบบ นะ เป็น newbie โอ้ เออ ตาย เจ๋งเจ๋ง นะ นายยิงได้แม่นมาก เรานี่ยิงไม่โดนเลย กากมากเลย มีคนบอกว่าอยากให้รีวิวไอ้พวก อ่า เอ ดับเบิลยู พี เอ้ย เอ ดับเบิลยู เปอร์ อะไรเงี้ย โอเค thank you นะครับ ก็ไม่รู้จะรีวิวไปทำไม ซึ่งมัน มันเป็น reskin เฉยๆให้ดูความสวยงามเฉยๆก็พอนะ เออ อ่ะ มาที่สว่าง นะ ประมาณนี้ มีคนถามว่าผมทำไม ที เอฟ ภาคสวยจัง ผมก็ไม่รู้ครับ ผมยังนั่งงงอยู่เลยว่าตัวเองไปทำอะไรไว้ นะครับ ก็โอเค เราคอยเอา เอ่อ เอ ดับเบิลยู เนี่ย สอดส่อง
ไปไปเลย
ซึ่งมันจะเจอใครเปล่าวะ
ตีนแล้วบอกให้
โอ้โห
โอ้ ตายแล้ว เย้ อยู่ดีๆก็วิน ไม่ได้ทำอะไรเลยครับผม ไม่ได้เป็นส่วนหนึ่งอะไรของทีมเลย ให้ทำตัวให้มีประโยชน์ดีกว่าครับผม รู้สึกสไนเราเยอะไปปะ ปะปะของกระทาม เอาไอ้เหี้ย โอ้ เครื่องกา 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 รู้สึกเสียงผมเนี่ยมันจะง่วงนอนมากเลยครับ <laughs> ไงดี ความรู้สึก sniper เกมนี้นี่ไม่เหมือน sniper เกมอื่นนะครับ เนื่องจากว่ามัน อ่า มัน มันต้องรอชาร์จนะฮะ ซึ่งมันก็จะยิงยากกว่าเกมอื่นด้วย เพราะว่ามันต้องเน้นให้โดนหัว หัวจังๆเลยอะไรเงี้ย ซึ่งมันก็ยากมากครับ ในการเล่น snipe อ้าว โอ้โห จะโดนเนื้อ นะ การเล่น sniper เกมนี้ถือว่ายาก พอสมควร โอ้ซึ่งเราจะตายแหล่ไม่ตายแหล่นะครับ เราต้องเป็นส่วนหนึ่งของทีม ไหนเดี๋ยววะ โอ้ยิงไม่เคยโดนแล้วก็โดน headshot ไปทีหนึ่ง แต่ไม่เป็นไรครับ เราเป็นคนเอาไอ้นี่ขึ้นแท่นก็ถือว่าเราได้ชัยไป นะครับ มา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  เอาเล่นเลยเดี๋ยววะเล่นเลยเดี๋ยววะนี่กันแล้วกัน เนี่ยฮะไอ้ sticky อันใหม่นี่ถือว่า ชอบอยู่นะแต่กระสุนมันน้อยไปนิดอะนะครับ ผม อ้าว เอาไงเดี๋ยววะครับเนี่ย อ๋อไม่แย่งกระเป๋ากันเนี่ยว่ะลืม เอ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  โอเค โอเค ทำไมตูได้แต่ access วะเนี่ย เอาชิปแล้วไง อ่ะมันลงมาละ ลงมาละ นี่โอ้โห air shot ครับ โอ้ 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 อ้าวตายเลยอะไรวะ โดเรมอนนะ <laughs> เดโมแพน ที เอช นะ เฮ้ย เป็นไรอ่ะ <laughs> ไป อุ้ยอุ้ยเซนที่ อุ้ยอุ้ยชิป ตอนนี้เราจะรอดเอ่อเราจะรอดหรือไม่นะครับเราก็มาดูกัน เอ่อ โอเคโอเค ฉันจะปาลูกระเบิดขึ้นไปตรงนั้นนะเดี๋ยวเดี๋ยว sentry มันอยู่ตรงไหนน่ะโอ้ใช่ sentry อยู่ตรงนั้นเราต้องค่อยๆย่องเข้าไปใช่ โอ้ชิบหายละ โอ้ตายละ เอาไงเดี๋ยววะเอาไงเดี๋ยววะเอาไงดีวะ เอาไงดีวะเอาไงดีวะเอาไงดีวะ เอาไงดีวะเอาไงดีวะ เป็นที่อยู่ตรงกลางกระบาลเลย เอาไงดีวะเอาไงดีวะคิดไม่ออกแล้ว คิดไม่ออกนะครับงั้นเอาเป็นว่าปลาอย่างนี้ไปกันแล้วกัน ง่ายดี นะง่ายดี โอเคเราก็ เอ้าโห headshot กลางกระบาลครับผม <sighs> งานนี้ ยากแล้วครับ เราต้องคล้องกระเป๋า เอากระเป๋าคืนมาให้ได้นะฮะ อือหืออือหืออือหือ อือหือ โอเคโอเค ผมเนี่ยเล่นเดโมกะโหลกมากครับ เมดิก แตง โอเคนะโอเคนะ รีบไป โอ้ไม่ทันอีกแล้วไรเว เจอยัดหน้าแม่งยัดหน้าแม่ง โอเคนะ <laughs> ไม่มีอะไรละโอเค โอเคก็ไม่ไม่ไม่รู้จะเล่นอะไรต่อขอจบไว้แค่นี้นะครับบาย